สวัสดีครับพบกับ FC Mobile อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาจัดอันดับนะครับในแผนที่ top 100เนี่ยเขานิยมใช้นะครับ จะมีแผนไหนบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
โดยแผนที่คัดมาทั้งหมดนะครับจะมีอยู่ที่ 8 แผนนะครับนะก็ใน top 100เนี่ยก็ใช้กันกระจายอยู่เหมือนกันนะครับ อันดับ 8 เนี่ยจะเป็น 433 false 9นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ433 false 9ก็จะเป็นตรงนี้ฮะ433 false 9ฮะอันนี้เราอาจจะดูยากนิดนึงนะ ก็ในส่วนของ CF นะครับดูตำแหน่งเอาแล้วกันครับตำแหน่ง CF นี่ก็จะเป็นแบบคล้ายๆหน้าต่ำนะครับ ลงมาเชื่อมบอลนะครับเนาะในตำแหน่ง CF นี่ก็เขาเรียกว่าเริ่มจะมีบทบาทมากขึ้นนะครับ ในส่วนของ 433 false 9หรือว่า 4411 Attack นั่นเองครับเนาะตรงนี้ก็จะเป็นตัวเชื่อมเกมที่ดีนะครับ ลงมาเชื่อมเกมครับ ในส่วนของปีกซ้ายปีกขวานะครับ ก็ เป็นตัวที่ออกไปทางปีกนะครับนะสามารถที่จะเล่นออกข้างเปิดโหม่งก็ได้นะครับ หรือว่าจะตัดเข้ามายิงก็ได้นะครับ ในส่วนของเกมรุกนั่นเองครับสามประสานนี้นะครับ ในส่วนของแดนกลางนะครับ ก็จะมี CM 2 คนนะครับ แล้วก็มี CDM 1 คนเอาไว้ตัดบอลนะครับ CM 2 คนนี้ก็ช่วยในการต่อบอลจ่ายบอลนะครับ แล้วก็รวมถึงการตัดบอลด้วยนะครับ ไม่ได้มีแค่ CDM ที่ตัดบอลคนเดียวนะครับเนาะก็ในส่วนของ CDM ก็มีข้อดีก็คือสามารถที่จะสกรีนก่อนที่จะถึงกองหลังได้นะครับ ก็เป็นจุดเด่นของแผนไหนที่มี CDM นะครับ แผนนี้ก็ถือว่าเป็นแผนที่ balance แผนหนึ่งนะครับ ก็ปกติก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของกองหลัง 4 คนก็ไม่ต้องพูดถึงเนาะ เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ในแผนนี้นะครับ อันดับ8เนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่ 4 ทีมนั่นเองนะครับ มาดูที่อันดับ 7 กันบ้างครับ อันดับ 7 นี้ก็จะเป็น 4231Y นะฮะ 4231Y อันนี้นะครับผม กองหน้าคือหน้าเดี่ยวนะครับ ในส่วนของแดนกลางนะครับ ก็จะมี CDM CAM ครับ 1 คนนะครับ CDM 2 คนนะ แผนนี้จะไม่มี CM เลยนะครับนะ ก็จะเป็นแบบกองกลางตัวรุกไปเลย แล้วก็กองกลางตัวรับไปเลยนะครับ แผนนี้ก็มีข้อดีคือในแนวโต้กลับมากกว่านะครับ คือเนี่ย CDM 2 คนเนี่ยจะเอาไว้แบบตัดบอลนะครับ แล้วก็โต้กลับนะครับ ในส่วนของปีกก็สามารถที่ขึ้นทางปีกก็ได้นะครับ ขึ้นทางปีกก็ได้ ขึ้นทางแดนกลางก็ได้ เพราะมี CAM 1 คนห้อยไว้อยู่นั่นเองครับนะ ในส่วนนี้ก็ กองหน้าควรจะต้องแบบว่า ครบเครื่องนิดนึงนะ ไม่ว่าจะเป็นความสูงหรือว่าความเร็วนะครับ ตัวนี้ควรจะต้องแบบรับจบนะครับนะ ในส่วนของแดนกลางก็ประมาณนี้ครับ เอาไว้แบบตัดบอลนะครับ แล้วก็โต้กลับนะครับแผนนี้จะเป็นประมาณนี้ครับ ในส่วนของกองหลัง 4 คนนี้ก็ เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ก็คงไม่ต้องพูดถึงอะไรเนาะกองหลังนะครับนะก็อันดับ 7 เนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่ 5 ทีมนั่นเองครับ อันดับ 6 นี่ก็มีอันดับ 6 ร่วมอยู่ 2 คนนะครับ แผนแรกนะครับ 4-1-2-1-2 Narrow ครับเนี่ยแผนนี้ครับจะเป็นกองหน้า 2 คนนะครับนะครับกองหน้า 2 คน จะประกอบไปด้วยกองหน้า 2 คน CAM CM 2 คนแล้วก็ CDM นะครับอ่ะกองหลังเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับกองหน้า 2 คนก็ช่วยประสานงานกันนะครับในส่วนของการชิ่งทำช่องแทงทะลุช่องครับใครที่เล่นแผนนี้นะครับเหมาะกับการต่อบอลแดนกลางจริงๆนะครับหาช่องหาชิ่งอะไรพวกนี้ครับเอาไว้แบบแทงแล้วก็พลิกบอลยิงนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือแบบว่าจะเป็นเน้นความสวยงามนิดหนึ่งนะไม่ได้เน้นเปิดโหม่งอะไรมากมายนะครับในส่วนของ CM ก็เนี่ยครับก็เอาไว้แบบยิงจังหวะ 2 เชื่อมเกมนะครับในส่วนของ CM 2 คนนี้ก็เอาไว้แบบ ตัดบอลด้วยนะครับแล้วก็จ่ายบอลด้วยนะครับข้อดีของแผนนี้ก็จะมี CAM นะครับก็เอาไว้ตัดบอลก่อนที่จะถึงแผงหลังนั่นเองครับก็จะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าสมดุลแล้วกันนะครับ 4-1-2-1-2 Narrow ครับแล้วก็เหมาะกับคนที่ไม่ชอบเปิดโหม่งนะครับชอบการต่อบอลที่สวยงามในแดนกลางเท่านั้นนะครับข้อนี้ตรงนี้ก็จะน่าจะตอบโจทย์นะครับซึ่งอันดับ 6 เนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่ 6 ทีมนะครับโอเคอันดับ 6 ร่วมนะครับแผนที่2ครับก็จะเป็น 4-4-2 Holding นะครับมีผู้ใช้งานที่แบบโดดเด่นนะครับที่เห็นกันก็คงจะเป็น No d i n g a t e นะครับต้องให้เครดิตน้องนิดนึงนะ 4-4-2 Holding นะครับกองหน้า 2 คนนะครับก็เอาไว้ชิ่งทำช่องกันนั่นแหละนะครับกองหน้าก็แล้วแต่สไตล์นะครับบางคนก็เน้นความสูงด้วยบางคนก็เน้นความคล่องแคล่วว่องไวอันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกขึ้นอยู่กับว่านักเตะเข้ามือเราหรือเปล่านะครับกองหน้าก็เขาเรียกว่าไม่มีการล็อกสเปคสักเท่าไหร่นะครับได้หมดนะครับในส่วนของแดนกลางนะครับก็ต้องบอกว่าแผนนี้มันเป็นแนวแบบว่าโต้กลับมากกว่านะครับเนี่ยจะเห็นว่ามี CDM 2 คนนะครับเนี่ยใครอะไรที่มี CDM เนี่ยคือแบบว่ารอการตัดบอลแล้วก็โต้กลับนั่นเองครับซึ่ง 4-4-2 Holding ก็ประมาณนี้ครับตัดบอลเสร็จนะครับไม่มีแดนกลางนะไม่มี CM ไม่มี CAM นะครับดังนั้นเนี่ยตัดบอลเสร็จบอลจะต้องออกไปทางปีกซะมากกว่านะครับคอยจ่ายเข้ามาตรงกลางนะครับประมาณนี้ครับแผน 4-4-2 Holding ก็จะประมาณนี้ครับตัดบอลออกข้างแล้วก็จ่ายเข้า จ่ายให้กองหน้าอีกทีหนึ่งไม่ว่าจะเปิดโหม่งหรือว่าจะตัดเข้าไปให้กองหน้าพลิกบอลอีกทีหนึ่งนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นแนวสายโต้กลับนะครับในส่วนของกองหลัง4คนก็เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับก็คงไม่ต้องพูดถึงอะไรนะครับ 4-4-2 Holding เนี่ยก็มีผู้ใช้งานอยู่ที่6ทีมเช่นกันนะครับ มาที่อันดับ5นะครับก็อันดับ5นี่ก็ ปลดล็อกง่ายนะครับแผนนี้ 4-4-1-1 นะครับก็ จะมีเขาเรียกว่าต่างจาก 4-4-2 แฟตนะครับก็ตรงที่จะมี CF นะครับ มาเล่นหน้าต่ำ มากกว่าครับมารอช้อน มันจะเป็น CF เนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งก้ำกึ่งก้ำกึ่งกับ CAM นะแต่ว่ามันจะยืนสูงกว่าอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นกองหน้าที่จะเป็น CF มากกว่านะครับข้อดีก็คือเหมือนกับมีหน้าคู่แต่ว่าเป็นหน้าคู่ที่อยู่ล่างของ striker อีกทีหนึ่งนะครับเอาไว้เชื่อมเกมนะครับจะอยู่ตรงกลางเลยนะครับนะตรงนี้นะครับแล้วก็มี CM 2 คนมีปีกนะครับปีกซ้ายปีกขวานะครับแผนนี้ก็มีความสมดุลดีนะครับก็เหมือนกับว่ามีกองกลาง5คนแล้วกันนะครับนะตัวรุกนะครับเป็นหน้าต่ำตรงนี้ครับเอาไว้เชื่อมเกมระหว่างกองหน้าแล้วก็กองกลางนั่นเองครับแล้วก็สามารถที่จะออกปีกได้นะครับแผนนี้ครับ 4-4-1-1 นะครับจ่ายบอลถ่ายบอลไปทางปีกก็ได้นะครับหรือว่าจะจ่ายเข้าตรงกลางก็ได้นะครับถ้ามีจังหวะมีช่องอะไรพวกนี้จ่ายเข้าตรงกลางก็ได้เช่นกันครับแผนนี้ก็มีข้อดีก็คือCF นะครับ ไม่ลด OVR นะครับถ้าเรามี CF นะครับก็เล่นแผนนี้ก็ได้ครับเนี่ย CF เขาก็รองรับไว้อยู่นั่นเองครับแต่จากที่เล่นมานะก็ให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยมันทับตำแหน่งกัน <laughs> อาจจะเล่นไม่เข้ามือแผนนี้นะครับในส่วนของพี่นะคือกองหน้ากับ CF เนี่ยมันตำแหน่งมันชนกันนะฮะมันแบบวิ่งไปวิ่งมามันส่วนตัวเรารู้สึกว่าเราเล่นมั่วนะครับเราก็เลยไม่ค่อยถนัดนะครับแต่ว่าถามว่าน่าสนใจไหมน่าสนใจนะครับในแผนนี้นะครับในส่วนของกองหลัง4คนก็คงไม่ต้องพูดถึงอะไรนะครับนะอันดับ5นี่มีผู้ใช้อยู่ที่7ทีมนั่นเองนะครับอันดับ4นะครับก็คงเป็นแผนที่พี่ใช้ประจำนะครับอ๋อเข้าไปดูแผนนี้เลยนะก็เป็น 442 นะครับ 442 flat นะครับอยู่ที่ 11 ทีมนะครับที่ใช้แผนนี้ครับโดยส่วนตัวนะที่ใช้แผนนี้เพราะว่า1ก็คือกองหน้านะครับเขาบอกว่าช่วยกันชิ่งทำช่องดีมากนะครับก็คนนึงรับบอลอีกคนนึงก็วิ่งเข้าไปประจำตำแหน่งในกรอบเขตโทษนั่นเองครับก็กองหน้าก็เป็นตัวที่ดีนะครับชิ่งทำช่องดีครับในส่วนของแดนกลางก็คงต้องบอกว่าไม่มี CDM นะครับคงจะต้องเน้น CM ที่สามารถตัดบอลได้นะครับก็ในส่วนของพี่ก็ใช้ CM ที่ตัวสูงๆหน่อยนะครับเจอหลาดก็ช่วยตัดบอลดีนะ แล้วก็กุดิก็ตัวสูงใหญ่อยู่แล้วนะครับตัดบอลได้แน่นอนครับในส่วนของปีกก็ช่วย ในเรื่องของการส่วนตัวของพี่นะชอบขึ้นเกมทางปีกครับก็สามารถที่ขึ้นปีกได้นะครับแล้วก็จ่ายเข้ามาให้กองหน้านะครับหรือว่าจะเปิดโหม่งก็ได้นะครับนะในส่วนของพี่มันสไตล์แบบ เปิดโหม่งอยู่แล้วนะครับนะก็ชอบแผนนี้ตรงที่ มีมิติในการทำเกมหลากหลายนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นการเปิดโหม่งก็ดีนะครับหรือว่าการจ่ายเข้ายัดเข้าไปตรงกลางนะครับแล้วก็ให้กองหน้าเนี่ยใช้ความสามารถพิเศษก็คือการแบบพลิกบอลนะครับแล้วก็ยิงก็ได้เช่นกันนะครับนะในแผนนี้ก็ถือว่าสมดุลแล้วกันนะครับในส่วนของกองหลังคงไม่ต้องพูดถึงอะไรครับหลัง4ก็เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับซึ่งอันดับ4เนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่11ทีมนั่นเองครับ มาดูที่อันดับ3กันบ้างครับอันดับ3นี่ก็ เป็นแผนเริ่มต้นเลยนะครับนะ433 Attack เลยนะครับนะแผนนี้ก็มีผู้ใช้อยู่ที่12ทีมนะครับตัดอันดับ4ไปแค่1คนนะครับ1ทีมนะครับ433 Attack นะครับก็คงจะต้องบอกว่า เป็นปีกสูงนะครับ LW RW นะครับแล้วก็ Striker นะครับปีกเนี่ยจะยืนที่สูงนะครับเวลาจ่ายเข้าไปเนี่ยมีโอกาสที่จะหลุดสูงมากนะครับในปีก RW LW นะครับ จะไม่เหมือน LM RM นะครับที่เขายืนต่ำกว่านะครับแล้วก็เล่นเกมรับได้นะสองคนนี้จะเล่นเกมรับไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับเน้นในเรื่องของเกมรุกนะครับเน้นแบบว่าจ่ายเข้ามาแล้วก็ชิงทำช่องกันระหว่าง3ประสานนี้ครับระหว่างกองหน้าแล้วก็ปีกนั่นเองครับปีกสามารถที่จะหุบเข้าไปยิงก็ได้นะครับหรือว่าจะเปิดโหม่งให้กองหน้าก็ได้ครับนะหรือจะจ่ายเข้าไปให้กองหน้าก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกองหน้า1ตัวนี้ควรจะต้องมีคุณสมบัติที่ครบเครื่องนิดนึงไม่ว่าจะเป็นความสูงหรือ speed ที่ดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ skill คล่องๆได้นะครับแผนนี้นะครับหัวใจสำคัญก็คงจะเป็น CAM นะครับ เพราะว่าจะเชื่อมระหว่างแดนหน้านะครับแล้วก็แดนกลางนั่นเองครับนะก็จะยิงแถว2ก็ได้นะครับ พลิกยิงแถว2จ่ายบอล ไปทางกองหน้าก็ได้หรือว่าไปทางปีกก็ได้นะครับนะแต่ตำแหน่งนี้ก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักนะครับในแผน 4-3-3 Attack นะครับในส่วนของ CM นะครับต้องบอกว่าไม่มี CDM เนาะดังนั้น CM 2คนนี้ควรจะต้องตัดบอลให้ได้นะครับนะก็2คนนี้ก็ควรจะก็มีเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวตัดบอลที่ดีแล้วก็เป็นตัวเชื่อมเกมนะครับในส่วนของแผงหลังก็คงไม่ต้องพูดถึงเนาะเพราะว่าหลัง4ก็เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับอันดับ3เนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่12ทีมนั่นเองครับอันดับ2 41212 Y นะครับ 41212Y ครับก็จะแตกต่างจาก Narrow นิดนึงนะเดี๋ยวเราโชว์ Narrow ให้ดูนิดนึงนะ Narrow เมื่อกี้นี้ครับ Narrow นี่จะอยู่ที่อันดับ6เนาะ จะเป็น CM เนาะแต่ว่าถ้าเป็น Y นะครับจะเป็นปีกนะครับ LM RM นั่นเองครับนะก็คือกองหน้าเหมือนเดิมนะครับก็คือกองหน้า2คนเหมือนเดิมมี CAM นะครับ แต่แผนนี้ต่างจาก Narrow นะอันนี้ Y ต่างจาก Narrow ตรงที่สามารถที่จะมีมิติในเรื่องของการเล่นได้มากขึ้นนะครับนะอาจจะไม่มี CM นะครับ CM ตรงนี้ไม่มีมีแค่ CAM นะครับที่เอาไว้แบบว่า เชื่อมเกมระหว่างแดนกลางนะครับส่วนใหญ่นะก็จะออกปีกมากกว่านะครับคือเราจะไม่เน้นตรงกลางสักเท่าไหร่ครับคือใน CDM เนี่ยที่ตัดบอลได้นะครับก็จะออกปีกซะมากกว่านะครับแล้วก็ค่อยจ่ายเข้าไปแดนหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดโหม่งหรือว่าการเปิดยัดเข้าไปนะครับแผนนี้ก็จะมีสมดุลมีมิติในการทำเกมที่หลากหลายกว่าแต่ว่าตรงแดนกลางมันจะแบบโหวงๆนิดนึงนะครับมันไม่มี CM นะครับก็จะต้องใช้ปีกในการแบบว่าเล่นเกมรับช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็น เกมรุกก็ออกปีกเกมรับก็ใช้ปีกในการตัดบอลเชื่อมช่วยด้วยนั่นเองครับนะในส่วนของแผนนี้ก็มีความน่าสนใจครับซึ่งอันดับ2เนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่15ทีมเลยนั่นเองครับอันดับ1นะครับแผนประจำยอดฮิตของเรานั่นเองครับนะ433 Holding นั่นเองครับ แผนนี้นะครับก็เป็นหน้า3นะครับก็ประกอบไปด้วยกองหน้า1คนปีกซ้ายปีกขวานะครับปีกบนนะครับเขาจะแบบยืนสูงนิดนึงนะครับข้อดีของแผนนี้นะครับคือ แนวเป็นแนวสมดุลนะครับเน้นตัดบอลแล้วก็โต้กลับนะครับเนี่ยจะมี CM 2 คนนะครับเอาไว้ตัดบอลนะครับแล้วก็ CDM อีก1คนเอาไว้แบบตัดบอลก่อนที่ถึงกองหลังนะครับนะ3ตัวนี้นะครับควรจะต้องตัดบอลดีๆหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเรามีตัดบอลได้เร็วนะครับก็มีโอกาสที่จะบุกได้เร็วนะครับเพราะว่าแผนนี้เป็น แผนที่แบบโต้กลับนะครับตัดบอลได้ปุ๊บนะครับออกปีกนะครับ ออกปีกเลยนะครับแล้วปีกที่เหลือปีกจะแล้วแต่เลยนะครับปีกจะเปิดโหม่งก็ได้ปีกจะจ่ายยัดเข้าไปตรงแดนกลางไอ้แดนหน้าก็ได้นะครับเนาะขึ้นอยู่กับปีกว่าเราจะแบบถนัดแนวไหนนะครับตัดเข้าไปยิงก็ได้นะครับนะหรือว่าจะเน้นในเรื่องของแดนกลางก็ได้ครับเพราะมี CM 2 คนนะครับก็สามารถที่จะ เล่นต่อบอลแดนกลางก็ได้เช่นกันครับแผนนี้ก็เป็นแผนที่สมดุลแผนหนึ่งนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ ในซีซั่นที่แล้วแล้วนะครับ 433 Holding ก็ได้รับความนิยมอันดับ 1 เรื่อยมานะครับประจำทั้งตลอดทั้งซีซั่นนะครับมีซีซั่นสุดท้ายนะครับที่แบบว่าเสียแชมป์ไปให้ 424 นั่นเองครับซึ่ง 424 เลเวล 20 นะครับถึงจะปลดล็อกให้นะครับดังนั้นเนี่ย ในรอบนี้อาจจะ 433 Holding อาจจะเป็นแชมป์ก่อนนะครับรอบหน้าอาจจะมาดูอีกทีนึงว่า 424 จะทวงบัลลังก์คืนได้หรือเปล่านะครับนะในแผนนี้ก็ถือว่าเป็นแผนที่ดีครับ มีผู้ใช้งานอยู่ที่ 17 ทีมนั่นเองครับก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เฉือนแบบว่าไม่ได้เฉือนแบบเด็ดขาดสักเท่าไหร่กับอันดับ 2 ที่ใช้ 41212Y ที่ 15 ทีมนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งก็ top 100ก็ยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับตอนนี้ยังไม่มีใครถึงแชมเปี้ยนเนาะต้องบอกประมาณนี้ครับยังไม่มีใครถึงแชมเปี้ยนนะฮะ นะครับยังไม่มีใครถึงแชมเปี้ยนนะครับก็ตำนาน 2 อยู่นะครับก็ค่อยๆไต่นะครับขึ้นไต่ได้ประมาณสัก 7 วันเท่านั้นเองนะครับนะก็ประมาณนี้ครับก็ขอให้สนุกกับ FC Mobile แล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาแผนก็สามารถเลือกได้นะครับอาจจะใช้แบบที่ยอดนิยมก็ได้อันดับ 1 ก็ได้ 433 Holding ก็ได้นะครับนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับนะช่องเราจะได้เติบโตไปเรื่อยๆนะครับข่าวสารดีๆก็จะได้ตามมานะครับผมขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ